เรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องของไข้หวัดนก
ค่ะ
คือเอาอย่างนี้ก่อนผมเท้าความก่อนเพราะว่าคือสถานการณ์ในต่างประเทศเองก็ยังมีอยู่อย่างวันนี้เองเนี่ยคือติดตามมาล่าสุดในสื่อต่างประเทศเองนะที่ประเทศกัมพูชา
ค่ะ อืม
เห็นว่าเป็นเด็กหญิงชาวกัมพูชาเนี่ยติดไข้หวัดนกเสียชีวิตรายแรกของประเทศในรอบหลายปี
หวัดนก H5N1 เนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ครับผมก็
อืม
ทางสื่อต่างประเทศอย่างสำนักข่าว AFP เนี่ยก็อ้างหน่วยงานสาธารณสุขของกัมพูชาเขาออกมาระบุแบบนี้ครับว่าเด็กหญิงอายุ 11 ปีรายหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนกนะซึ่งถือว่าเป็นรายแรกของประเทศในรอบหลายปีนะโดยทางกรมควบคุมโรคติดต่อของกัมพูชาเนี่ยเขาแถลงในวันก่อนนะครับว่าเด็กหญิงรายนี้เนี่ยคือล้มป่วยลงเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับโดยมีไข้ไอแล้วก็เจ็บคอก่อนจะมาเสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลภายหลังนะโดยทั้งนี้เนี่ยกรมควบคุมโรคก็ติดขออภัยกรมควบคุมโรคติดต่อเนี่ยไม่ได้ระบุเวลาการเสียชีวิตแต่แถลงนะฮะว่าผลการตรวจที่ออกมาสำหรับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยยืนยันว่าเด็กหญิงรายนี้ซึ่งอยู่ในจังหวัดเปรยแวงติดเชื้อ
อืม ค่ะ
H5N1 นะซึ่งก็คือไข้หวัดนกที่สามารถแพืร่เชื้อจากสัตว์ปีกสู่คนได้โดยผ่านการสัมผัสโดยตรง
ค่ะ อ ม อ
นะฮะอันนี้คือที่กัมพูชาอันนี้ผมบอกก่อนนะเพราะว่าทางสื่อต่างประเทศออกมารายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
ื ม อันนี้ ค่ะ เขาบอกว่าแพทย์ก็คือส่งตัวอย่างไปแล้วก็ผลก็ออกมายืนยันว่า
นะฮะ ใช่ ครับ ครับ
น้องติดเชื้อไข้หวัดนก
อืม
H5N1 นะคะแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
โอ้เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆบ้านเราจังเลยอะ
อืมใช่
เนาะ
นะฮะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาบอกว่ามันก็ประชิดเข้ามาแล้วตอนนี้ประเทศเราเองก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ
ถูกต้องครับก็มีการเตือนออกมาเหมือนกันนะคุณวรรณาสำหรับเรื่องนี้ก็ทาง
อืม
เรื่องนี้เองนะครับทางดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาท่านเป็นนักไวรัสวิทยาของผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และ
ค่ะ
การจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ Biotech สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.เนี่ยแหละนะท่านก็วันนี้ก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะฮะโดยอ้างอิงรายงานจากทางกระทรวงสาธารณสุขของกัมพูชาเหมือนกัน
อืมก็บอกว่าคืออย่างงี้นะคือก่อนหน้านั้นนะท่านก็เคยออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันกังวลเรื่องของไวรัสไข้หวัดนก
นะฮะว่า ครับครับ อืม
บอกว่าการกลับมาระบาดครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะรุนแรง
ครับ
กว่าเมื่อ10ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องยังคงต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็มาเกิดขึ้นที่กัมพูชาด้วยนะคะเออนะคะอะ
อืมฮะ ถูกต้อง ใช่ นะฮะ